สวัสดีครับแฟนเพจ Facebook กาบอลนะครับวันนี้กลับมาพบกับจานอูอุดมศักดิ์เหมือนเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็คงจะมาว่ากันถึงฟุตบอลบุนเดสลีกากันหน่อยนะครับคู่เปิดสนามในวันศุกร์นี้ถือว่าน่าสนใจสุดๆนะครับแชมป์ยูโรป้านะครับสำหรับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็แชมป์บุนเดสอย่างบาเยิร์นมิวนิกจะโคจรกันมาเจอในเกมแรกเป็นเกมคู่เปิดสนามเลยนะครับทั้งฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตเองก็ ถือว่าได้ตัวสำคัญครับมาโลเกเซ่ ลูคัสอาราลิโอนะครับ กองหน้ามาจากทางด้านของเลเวอร์นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับได้ทั้งตัวรุกมาเสริมทีมนะครับปัญหาอย่างเดียวคือมาตินฮินเตอร์เรเกอร์นะครับกองหลังตัวสำคัญเนี่ยก็สุดท้ายก็อยู่ดีอารมณ์ติดนะครับเลือก retire ครับเลิกเล่นซะงั้นนะครับอายุก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของกองหลังนะครับแต่ใน สุดสัปดาห์นี้ก็ถือว่าสบายๆครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนอะไรนะครับก็เพิ่งจะลงเล่นเดเบโพคาวมาก็อัดมักเทบวกไป 4-0 นะครับตัวเล่นก็คงเป็นหน้าหลักแล้วก็ตัวเดิมๆอยู่ครับประตูอย่างเควินทราปนะครับแนวรับ3คนครับอาจจะต้องใช้ทางด้านของอามามิตูเล่มายืนเป็น3เซนเตอร์กับตูต้าแล้วก็เอนดิก้านะครับส่วนตัวรุกด้านข้างครับอันกาคาเนลทางขวาทางซ้ายเป็นฟิลิปคอสติสเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คู่กลางครับใช้ ทางด้านของโรเดอร์จับคู่กับ ชีวิลโซนะครับส่วนแนวรุก2คนด้านหน้าก็เป็นลินสตอมกับมาเนลเกอร์เซ่นะครับได้ลงเลยครับเกอร์เซ่แล้วก็หน้าเป้าเป็นราฟาเอลบอเร่เหมือนเดิมนะครับก็ มีปรับขยับนิดหน่อยครับเพราะว่าคามาดะเพิ่งจะลงเล่นในฟุตบอลเดเบไปนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องยังไม่ฟิตก็สำรองไปก่อนในเกมนี้นะครับก็แทบจะหน้าเดิมๆเลยครับไม่ได้ปรับอะไรเพราะว่า แนวรับอย่างอามามิตูเล่ก็มักจะขยับเข้ามาเล่นเป็น3เซนเตอร์ประจำอยู่แล้วครับส่วนทั้งฝั่งของบาเยิร์นเองก็ เพิ่งจะได้แชมป์แรกมาครับซูเปอร์คัพเยอรมนีก็อัดอาเบไลซิกมา 5-3 นะครับก็ตัวเจ็บหน้าเดิมๆครับกอเลสกาชูโปโมติงบูน่าซานะครับพวกนี้เป็นพวกที่เจ็บอยู่นะครับเพิ่งได้รับการผ่าตัดมาทั้งนั้นนะครับส่วนที่ติดโค้ดแบนก็มีคิงซี่โคมานนะครับลงไม่ได้นะครับ ก็คาดกันว่านะครับน่าจะใช้ชุดเดิมครับที่ชนะไลซิกมาเพราะว่าเล่นกันได้ดีมากนะครับเกมนั้น ชุดแรกที่ลงในครึ่งแรกทำผลงานดีครับแต่ว่าชุดพอเปลี่ยนตัวปุ๊บมีปัญหาทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สื่อก็คาดการณ์กันว่านาเกลสมันน่าจะยึดเหมือนกับเกมที่เล่นกับไลซิกนะครับก็ไปดูครับประตูก็เป็นมานูเอล นอยเออร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้กองหลัง4คนนะครับปีนี้มาแปลกนะครับปีที่แล้วสงสัยโดนไปเยอะครับปีนี้น่าจะเล่นหลัง4เหมือนเดิมนะครับขวาเป็นปาวาครับคู่เซนเตอร์อูบาเมกาโนกับไอนองเดสนะครับแล้วก็ซ้ายอัลฟอนโซเดวิสคู่กลาง ตอนนี้ก็น่าจะเป็นคู่นี้ไปยาวๆก่อนนะครับสำหรับคิมมิชจับคู่กับซาบิเซอร์ที่ช่วงหลังผลงานดีตั้งแต่อุ่นเครื่องแล้วนะครับ3ตัวรุกข้างหน้าครับแซชนาบรี โทมัสมูลเลอร์นะครับจามามูเซียล่าครับโดยเฉพาะเจ้าหนูจามามูเซียล่านี่มีสิทธิ์ยึดตำแหน่งตัวจริงได้เหมือนกันนะครับผลงานดีมากๆนะครับแม้กระทั่งฟุตบอลซูเปอร์คัพก็ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับส่วนหน้าเป้าแน่นอนครับซาโดมาเน่นะครับในเกมที่เล่นกับไลซิกผลงานดีมากนะครับเพียงแค่ ยังจูนกับเพื่อน ไม่ได้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับจังหวะที่ยิงมีจังหวะล้ำหน้าอยู่หลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าเล่นเข้าขากับเพื่อนหลายคนทีเดียวนะครับก็ถือเป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับปีที่แล้วเนี่ย ถือว่าแปลกนะครับแฟรงก์เฟิร์ตเล่นในบ้านเนี่ยนะครับแพ้บาเยิร์นไป 0-1 แต่พอ กลับไปเล่นที่บ้านบาเยิร์นแฟรงก์เฟิร์ตไปชนะบาเยิร์นมา2-1นะครับปีที่แล้วเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับก็ถือว่า ดูแล้วสูสีคู่คี่ทีเดียวนะครับได้แชมป์ยูโรป้ามาแบบ11 เกมไม่แพ้ใครมาเลยก็ถือว่าไม่ใช่เกมง่ายของบาเยิร์นแน่ๆและที่สำคัญคือแฟรงก์เฟิร์ตได้เล่นในบ้านด้วยนะครับก็ รอดูกันครับว่าศุกร์นี้จะเป็นอย่างไรกับการเปิดหัวแชมป์ยูโรป้าเจอแชมป์บุนเดสนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอาจารย์อุดมศักดิ์ครับต้องลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ